ที่มหาสารคามคุณผู้ชมเอาอีกแล้วชายคลั่งคราวนี้เนี่ยใช้มีดไล่ฟันชาวบ้านบาดเจ็บแต่สุดท้ายตำรวจจับก็ปล่อยตัวออกมาอีกไม่รู้จะทำกันยังไง กล้องวงจรปิดดูนะฮะ วิ่งออกมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่เราแยกได้แล้วนะฮะ แล้วลูกเด็กเล็กแดงตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดูจากภาพ เหตุเกิดที่มหาสารคามครับที่อำเภอบรบือ ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือคุณลุงจรูนคุณจรูนเนี่ยถูกมีดไล่ฟันเป็นแผลสี่แผลนะฮะต้นคอหลังแล้วก็ใบหู ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุสามสิบสองเป็นเพื่อนบ้าน เอาฟังเสียงคนเจ็บเล่าเหตุการณ์หน่อยฮะคือวิ่งออกมาแล้วมันบอกใครทำร้ายลูกกู ไม่มีใครไปทำร้ายแล้วก็ฟันฟันฟัน
คิดว่าผมสิตีลูกเขาติแต่บ่ได้เฮ็ดหยังแหมครับ ผมมาเอิ้นลูกผมกลับซื่อๆถือมีดแล่นออกมาฟันคือจังในคลิปล่ะครับ
จักแผลครับ
สิบเก้าเข็ม สามแผลสี่แผลกับอยู่ข้างหลังนำครับ
เนี่ย เนี่ยครับคุณผู้ชม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยใครตีลูกกูใครทำร้ายลูกกูไม่มีเด็กๆเล่นกันวิ่งกันตรงนั้นเต็มไปหมดเลยกำลังเตะบอลกันอยู่แต่สุดท้ายอย่างนี้ฮะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับแต่ว่าเพิ่งมากลายเป็นประเด็นเพราะภาพมันเพิ่งออกมาและที่สำคัญคือล่าสุดตำรวจเนี่ยปล่อยตัวคนก่อเหตุออกมาแล้ว แม่ของคนก่อเหตุบอกว่าลูกป่วยป่วยมาสิบเอ็ดปีแล้วเอาถุงยามาโชว์ด้วยว่าลูกเนี่ยป่วย เออไม่รู้จะทำยังไงแต่เห็นว่าพอออกมาเป็นข่าวนะตำรวจกลับไปนำตัวคนก่อเหตุไปเข้ารับการบำบัดนะฮะ แต่ชาวบ้านเขาก็กลัวมันจะก่อเหตุอีกไหมเนี่ย
อืม เนาะ
แล้วมีคนบาดเจ็บแล้วถือมีดมาไล่ฟันกันอย่างนี้เลย
ค่ะ